ก็อย่าทำร้ายจิตใจคนอื่นได้ปะ อากาศเนี้ย มาหาอะไรทำแก้เหงากันดีกว่าไหม
จะให้เรากอดเหรอ ถ้าให้ผู้หญิง
ไม่ใช่
แต่แม่มีความสุขที่ได้เต้นคู่กับพ่อ แล้วเราล่ะ
แต่ว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเคยซุ่มซ่าม แต่ตอนเนี้ย เราจริงจังนะ
แค่เห็นตัวอย่างก็น่ารักแล้วปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ ใสมากทรงผมนี่แบบสั้นๆ น่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยเนอะดูแล้วเป็นไงบ้าง
เขินตัวเองครับ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
เออถามสายเอี้ยมดีกว่า ได้มาเล่นคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตนานทีนี้ไม่มีใครฮอตเกินเขาแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉามาก เออ รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ หลายๆคนนะคะก็พูดว่า ทำไมเธอได้เล่นกับ James Ji ล่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็แบบคนหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เออ เออ นั่น
ใช่ไหม
<laughs> อยากรู้ไอ้ฉากเมื่อกี้เนี้ย love scene เมื่อกี้เนี้ย อีกนิดเดียวจะประกบปากแล้วอ่ะ เออ อยากรู้นะต้องไปดูในหนังเองนะไม่บอกนะคะ ยังไงให้พี่ออสฝากถึงคนดูดีกว่าว่าคนดูจะได้รับอะไรจากการดูภาพยนตร์เรื่อง First Love ค่ะ
ก็คุณผู้ชมก็จะได้รับความสุขนะความอิ่มเอมด้านความรักนะครับใครที่เคยมีรักครั้งแรกแล้วก็ยังจำภาพนั้นได้อยู่นะครับไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ความทรงจำคงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม พี่ตั้มล่ะคะ ฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ก็ก็หวังว่าความรักนะครับของทุกคนในรักครั้งแรกเนี่ยนะครับบางคนอาจลืมไปยังไงก็ลองกลับไปทวนความทรงจำอีกครั้งหนึ่งในโรงภาพยนตร์แล้วก็ได้ดูรักครั้งแรกของพระเอกของเราด้วยครับผม
ใช่ค่ะ สิบสอง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนเลยนะคะ สายเอี้ยมค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้ไปดูกันเยอะๆนะคะ ไปดูความน่ารักของ James Ji ค่ะ ก็ ว่ารักรักของเขารักแรกของเขาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ สิบสอง กันยายนนี้ค่ะ
ค่ะ รวมถึงน้อง James Jirayu ด้วย ฝาก First Love หน่อยค่ะ
ครับก็พูดถึงความรักกันหมดเลย
เออ
งั้นงั้นผมพูดถึงเรื่องสถานที่บ้างแล้วกันครับที่ถ่ายทำที่พิษณุโลกครับรับรองว่าที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวมากอีกที่หนึ่งเพราะว่ามีสถานที่สวยๆเยอะเลยครับเพราะว่าเป็นเป็นบ้านผมด้วยอยากให้ไปดูกันครับ
นี่เออ เพราะฉะนั้นนะคะ ได้เห็นถึงความน่ารักวัยใสจริงๆ ตัวตนที่ขี้เล่นของ James Jirayu นะคะ ในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเลย กับภาพยนตร์เรื่องนี้ และคุณจะนึกถึงรักครั้งแรกของคุณ พอคุณเข้าไปดูปุ๊บนะคะ ในใจคุณนึกถึงใครคนนั้นนั่นแหละ อาจจะย้อนบรรยากาศเก่าๆกลับมา พร้อมกับภาพบรรยากาศสวยๆที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ ยังไงตอนนี้ค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันได้เลยนะคะ ขอเชิญผู้บริหารของเราด้านบนเวทีด้วยนะคะ และนักแสดงรวมถึงผู้กำกับของเรา เรานะคะเริ่มต้นค่ะจากท่านรองบุญธรรมเลิศสุขีเกษมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะคุณจาตุสงฆ์เตชะรัตนประเสริฐรองประธานกรรมการฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะคะคุณชนสจีเตชะรัตนประเสริฐรองประธานกรรมการฝ่ายขายบริษัทสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดคุณปรัชญาปิ่นแก้วที่ปรึกษาภาพยนตร์ค่ะคุณสุพัฒน์งามวงไพบูลย์ Marketing Director นะคะบริษัท เอส เอฟ Corporation จำกัดนะคะ และน้องเจมส์จิรวมถึงสายเอี้ยมนะคะและพี่ตั้มผู้กำกับนะคะและพี่ออส โปรดิวเซอร์ด้วย อ่ะ นี่เลยนะคะกับภาพยนตร์น่ารักน่ารัก